สวัสดีครับ พบกันเช้าๆอะตอนนี้ผมอยู่ที่ ปั๊มปตทสระบุรี จะกลับไปเยี่ยมบ้านนะพ่อกับแม่ที่ไปทางที่จังหวัดบุรีรัมย์นะ อากาศ ตอนนี้ที่สระบุรีอากาศเช้าๆนี่หนาวฮะ คนจะจอดที่ปั๊มนี่ค่อนข้างจะเยอะฮะ เดี๋ยวไปดูว่า หาอะไรรองท้องก่อนครับว่ามีอะไรน่าทานบ้างฮะอากาศเย็นครับ ไป let's go แวะข้างทางครับโอ้อากาศเย็นมากเลยครับกลางดงตอนนี้เดี๋ยวแวะหาอะไรทานก่อน ตอนนี้อยู่กลางดงนะฮะโอ้โห ลม หนาวมากเลยครับตอนนี้เพราะว่าลมแรงมากอ่ะดูต้นมะม่วงนะนะ หนาวอากาศครับเสียงสั่นเลยฮะ รถก็ค่อนข้างจะเยอะนะ ตอนนี้ผมมาถึงกลางดงแล้วฮะ ที่ก็มีของฝากอ่ะเดี๋ยวจะแวะดู ของฝากเพื่อเอาไปซื้อไปฝากทางบ้านนะฮะ หน่อยนาสองโลร้อย เดี๋ยวเราเดินดูไปก่อนนะ ก็ร้านตอนนี้อยู่กลางดงฮะร้านค้าก็จะคล้ายๆกันนะฮะ ขายของก็น่าจะเป็นแนวแนวเดียวกันหมดนะ นักท่องเที่ยวก็จอดรถแล้วก็แวะซื้อของ เพื่อจะไปฝากญาติฝากอะไรหรือไม่ก็เอาไว้กินบนรถนะฮะ เดี๋ยวเดินโอ้ย หมากก็เยอะฮะ ปลาเค็ม หนาวมากเลยครับก็ช่วง หนาวอากาศนะฮะ
ได้ไหมคะ
ครับผม เอาปิวแล้วปิวแล้ว ปิวแล้วปิวแล้ว เดี๋ยวเดินดูไปก่อนครับ ลมแรงมากเลยครับค่อนข้างจะแรงฮะ หนาวลมครับ น้อยนา ซื้อน้อยนาแล้วมั้งไปฝาก แม่นะ เนี่ยน้อยนาเนี่ย ก็จะเป็นของฝากนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผลไม้ เนี่ยขนมเปี๊ยกฮะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมน่าจะซื้อน้อยหนาแล้ว อะไรนะ
เป็นปักเต้าค่ะ
อ๋อสุกป่ะเนี่ย หรือว่า
ยังไม่สุกค่ะ
แล้ว
ไม่มีร้านไหนสุกหรอกค่ะเนี่ย
อ๋อไม่มีเลยเหรอ อ๋อนึกว่านึกว่า
ก็มีแค่มีอยู่แค่เนี้ย
อ๋อนึกว่าซื้อแล้วกินได้เลย เป็นไงบ้างเริ่มขายดียังฮะ
ก็พอได้
เริ่มขายดีแล้วครับ
อ๋อ
ขายดีเพราะว่าของมันเพิ่งมาลงวันนี้เมื่อวานครับ
ปีใหม่แล้วเนาะ
เริ่มเดินทางแล้ว
ใกล้ๆปีใหม่แล้วอาทิตย์นี้ก็หยุดยาวด้วย
ใช่ หยุดยาวใช่ใช่อาทิตย์นี้หยุด
นี่หนาวลมแล้วเนี่ยใช่ไหมหนาวลมแล้วเนี่ย
หนาวลงใช่ หนาวลง
ผมนึกว่าน้อยหนาแล้วมันกินได้เลยไง
ยังค่ะ
ไม่มีร้านไหนกินได้หรอกครับ
อ๋อเหมือน
เอา
พร้อมกันหมด
มามา
เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่เขาจะมาลงเป็นแผงเลย
อ๋อโอเคโอเค
ร้อยมาเข่งเนี่ยสั่งคนละเข่งละเท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่ต้องเอาไปฝึกเอง
เก็บเก็บมันก็
อ๋อนั่นน่ะคืออะไรหนมเปี๊ยะเหรอเอ้ยหนมหนม
โมจิกะหรี่ปั๊บไดฟูกุ
นมโมจิ
อ่ะเดี๋ยวดูหน่อยครับเดี๋ยวพาไปดูเพราะว่าน้อยหนาเนี่ยไม่น่าจะซื้อ
สามกล่องร้อย อันนั้นโมจิอันนี้หนมกะหรี่ปั๊บ อันนี้ไดฟูกุ
ไม่น่าจะ โมจิ
รวมได้
โอเคครับ
เอาไดฟูกุนะคะ ไดฟูกุ
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
อ่างั้นก็ปนกันมา ได้ละของฝาก ไม่รู้จะฝากอะไรนะ น้อยนาก็ไม่สุก
ไม่น่าต้องไปฝึกเองค่ะ
อ๋อ
บ๊วยก็มีนะบ๊วย
อ่าน่าน่าจะประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวดูก่อน
แพ็คละร้อยเดียว
อ๋ออ๋อตัวนี้มีโคราช
มันเออ มันมีเครื่องค่ะ
อ๋อมันมีเครื่องอ๋ออันนั้นก๋วยจั๊บยวน
ผัดอย่างเดียว อ่าอันนี้ก๋วยจั๊บ ลองก๋วยจั๊บไปกินเนี่ยอร่อย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับไปซื้อไปฝากเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเราจ่ายตังค์ ตอนนี้ก็ได้ของแล้วของฝากเนี่ย แค่นี้แหละครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้อน้อยหน่าบังเอิญน้อยหน่าไม่สุกฮะยังไงเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ ตอนนี้ผมมาถึงลำตะคองแล้วเนี่ยทางด่วนที่ทำใหม่อ่ะ อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับเดี๋ยวพามาดูรูปปั้นของพลเอกชาติชายชุนวันอดีตนายกรัฐมนตรีนะ เนี่ยของรูปปั้นนะ เดี๋ยวผมพาไปดู น้ำตรงลำตะคองนะฮะ อากาศค่อนข้างจะเย็นนะเนี่ย เนี่ยเขื่อน ลำตะคองอ่ะปีนี้น้ำค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ ที่ดูฝั่งโน้นน่าจะเป็นสถานีรถไฟเพราะว่ารถไฟจะวิ่งอยู่ซีกโน้นฮะ อยู่คนละฝั่งกับทางรถยนต์นะ เมื่อกี้กลางดงอาจจะเย็นกว่านี้ฝั่งนี้เอิญภูเขามันบัง ลมเลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เขื่อนจะอยู่ฝั่งโน้นนะเขื่อนนะ เช้าเช้าอากาศสดชื่นมากฮะ เดี๋ยวไปดูที่อื่นครับ ทางด่วนนี่น่าจะสร้างเกือบเสร็จแล้วฮะแต่ยังไม่เปิดให้วิ่งนะฮะเนี่ย เนี่ยโอ้โหกังหันลมอยู่บนหัวนู่นน่ะเห็นลิบๆไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ let's go ตอนนี้ผมมาถึงที่จุดบริการ มีห้องน้องห้องน้ำนะจะมีรูป ที่เขาตั้งไว้นักท่องเที่ยวก็จะมา จอดพักรถพักอะไรตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง วิวริมน้ำนะฝั่งโน้นฮะเดี๋ยวไปด้วยกัน เรสโต สวยนะเนี่ย อ๋อเขามาถ่ายรูปกันนะมีวิวอะข้างในเนี่ย อ๋อมีพิพิธภัณฑ์ให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน อ๋อตรงนี้เป็นวิวที่เขาถ่ายรูปกันนะเนี่ยสวยงามมากฮะ นี่คือมุมหนึ่งของเขื่อนลำตะคองฮะ ท้ายเขื่อนจะอยู่ฝั่งโน้นนะตัวเขื่อนจะอยู่ทางนี้ ถ่ายรูปกัน
เอาไปยืนตากแดดก่อน
ปีนี้น้ำค่อนข้างจะเยอะฮะนะทางรถไฟอยู่ฝั่งโน้นนะเขื่อนจะอยู่ทางโน้น นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อนะไป Let's go ครับเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับคลิปนี้คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะเพราะว่าจะเดินทางต่อไปฮะ ไงก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ